วๆที่ลูกทุ่งตัวพ่ออย่างพี่เอกชัยศรีวิชัย เตรียมลุยกำกับหนังเรื่องใหม่
นักร้องแดนใต้เอกชัยศรีวิชัยหลังจากหนังเรื่องเซิร์ชที่ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับเรื่องแรกจะทำเงินได้ไม่มาก แต่เจ้าตัวก็ don't care แถมยังเดินหน้าทำเรื่องที่ 2 ต่อ ซึ่งจะเปิดกล้องในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว
อ๋อมีโปรเจกต์อยู่แล้วครับเปิดกล้องเดือนพฤศจิกาชื่อเรื่องกองร้อย507เน็ตไอดอล
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็เป็นหนังตลกเที่ยวนี้ก็จะแบบเหมือนแนวแนวพี่เอกอ่ะก็คือพี่เอกค่อนข้างเนี่ยแบบมี2 character อยู่ในเรื่องของวัฒนธรรม ที่ตัวเองมีความชำนาญแล้วก็เรื่องของเฮฮาสนุกสนาน ส่วนภาพยนตร์เรื่องเนี้ย ก็จะเป็นอะไรที่เป็นตัวเองละก็จะไม่เน้นเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็ไม่เอาเรื่องสาระเอาพูดตรงๆมันจะเป็นหนังที่แบบไปดูแล้วเอาให้ฮาให้หัวเราะกันอย่างเดียว
มุกนี้จะทำให้เรา happy ได้ขนาดไหนนะ อะลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ขอลัดคิวให้กับคุณแม่คนใหม่ของวงการสาวแพทณปภาที่ควงหวานใจเบนซ์เรซซิ่งมาเล่าโมเมนต์ตอนฝ่ายชายเข้าไปขอตัวเองกับคุณแม่มาแบบน่ารักน่ารัก
แม่ไม่คือตอนนี้สภาพคุณแม่เขายิ้มกับหัวเราะอย่างเดียวพูดอะไรไปเขาโอเคหมดเลยค่ะ ผู้ชายไปขอแม่ก็ขำใส่ผู้ชายแม่ก็ขำใส่ผู้ชายแม่ก็ขำใส่ผู้ชาย แพทก็บอกโอเคเบนซ์ผ่านแล้วล่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้ว แต่พรุ่งนี้ยังมีมาเสิร์ฟอีกที่เก่าเวลาเดิมนะคะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Made of Fabric เครื่องประดับจากเมอรีค่ะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้